สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะทุกวันนี้เนี่ยจะรับประทานอาหารอะไรต้องดูดีๆนะคะนี่ล่าสุดค่ะมีการแชร์ในโลกออนไลน์เยอะเลยเป็นภาพเนื้อหมูที่มีลักษณะมีก้อนหนองอยู่ด้านในอะค่ะแล้วชาวเน็ตก็ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายต่างสงสัยตั้งคำถามว่าไอ้ก้อนขาวๆที่อยู่ในเนื้อหมูเนี่ยมันคืออะไรมีอันตรายหรือเปล่าล่าสุดผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดเรื่องนี้แล้วนะคะเดี๋ยวมาบอกค่ะตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ
ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพเนื้อหมูที่มีลักษณะเป็นก้อนขาวๆเหมือนกับหนองอยู่ด้านในเนี่ยนะคะอุ้ยหลายคนพูดกันมากเลยค่ะแล้วผู้เชี่ยวชาญคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ข้อสรุปแล้วบอกแบบนี้นะคะว่าภาพที่เห็นอยู่น่ะก็คือหนองในเนื้อหมูค่ะคุณผู้ชมถ้าเจอตุ่มเจอเนื้อหมูที่มีลักษณะสีผิดปกติมีก้อนอะไรแปลกๆอยู่ด้านในแบบนี้นะคะควรจะทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องเสียดายแล้วถ้าจะสร้างความมั่นใจให้ดีที่สุดทุกครั้งที่ปรุงเนื้อหมูเนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่ขอให้ปรุงสุกทุกครั้งนะคะนี่แล้วก็ต้องปรุงสุกใหม่ๆด้วยนะจ๊ะด้วยความเป็นห่วงนะคะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะพักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ